ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มาดูนะเด่นบน นะฮะแบบสามตัวฮะเดินดีหกสิบงวดรวดเลยนะสมาชิกนะเนี่ยเลขสามตัวเนี้ยติดที่ ฮะ เลขหลัก หน่วยหลักสิบหลักร้อยคือเลขสามตัวเนี้ย ต้องมีองค์ประกอบในสามตัวบนในแต่ละงวดนะสมาชิกนะต้องติดเลขสามตัวนี้ เด่นบนเดินดีหกสิบงวดเลยนะสมาชิกหกสิบงวดมันเป็นกี่ปีอะ ฮะเดี๋ยวผมมีวิธีทำช่วงท้ายๆให้นะส่วนนี้ผมชอบมากๆเลยชอบยังไงฮะ เพราะมันจะไป อาติดกับ สูตรทางเดินเลขผมเลยงวดนี้ตรงกันเป๊ะๆกับทางเดินเลขนะที่ผมจะใช้จริงด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาสูตรทางเดินเลขมาเทียบกับสูตรนี้ให้นะสมาชิกช่วงท้ายๆนะฮะเดินดีหกสิบงวดนะสมาชิกนะ ก็ <coughs> เดินกันยาวๆเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทร นักคำนวณนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทรได้ทำสูตรดีๆมาแจกจ่ายสมาชิกต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมจะลงต่อไปด้วย นะครับสมาชิกนะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลนะฮะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองถูกผิดยังไงผมก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยเด้อ ครับอ้าว มาเข้าสูตรกันได้เลยนะสมาชิกนะ สูตรเดินดีๆ นะครับ นะครับผมรันไปดูนี้โอ้โหทะลุทะลวงเลยนะสมาชิกนะ เข้าดีจริงๆนะฮะ นะครับผมทำไว้ดูหลายงวดแล้วแต่ผมไม่เคยลงสูตรนี้ผมบอกไว้ตรงๆเลยแต่ทำไว้ดู โอ้โห เชื่อไหมฮะประมาณ สี่หรือห้างวดนะฮะทำไว้ดูแต่ผมผมเมินพูดง่ายๆผม ผมไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเลขแบบสามตัวมาหนึ่งตัวอะไรประมาณนี้นะฮะสมาชิกนะผมบอกตรงเลยถ้าเป็นสองตัวมาหนึ่งตัวหรือ เด่นตัวเดียวอะไรประมาณนี้ผมจะชอบแบบนั้นมากกว่าแต่ทีนี้ผมเห็นสูตรมันเดินดีทำ รันไม่ดูเนี่ยโหเข้าเป๊ะๆเลยแล้วก็เผอิญ งวดที่จะถึงนี้มันมาชนกับ สูตรทางเดินเลขผมด้วยนะฮะ ผมก็เลยนำมาลงให้สมาชิกพร้อมแจกสูตรนะสมาชิกนะอ่ะดูให้มันจบนะครับ มาดูเด่นบนเดินดีหกสิบงวดรวดขึ้นนะครับ งวดแรกสูตรได้เลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งนะครับผลออกหกหนึ่งแปด อ่ะ เลขสามตัวมาหนึ่งตัวนะก็ มาที่หลัก สิบบน นะ มาที่หลักสิบบนถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับสมาชิกนะตามสูตร นะครับ <coughs> มาที่หลักสิบบนนะครับไฮไลท์สีไว้ก่อนนะฮะเอางวดที่สองนะฮะสูตรได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งอีกนะครับผลออกเก้าหนึ่งเก้าอ้าวงวดนี้มาครบเลยสามตัวบนก็คือเลขเก้ากับเลขหนึ่ง นะครับ ก็มาครบเลยนะสมาชิกนะมาที่ อ่ะวงกลมรวมกันไปเลย นะครับ ครบ งวดที่สองนี้นะครับ มาทางเลขเก้าเลขหนึ่ง นะครับ อ่ะ มาต่อกันงวดที่สามนะงวดที่สาม สูตร เด่นบนเดินดีนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวได้ศูนย์หนึ่งสองนะครับผลออกหกสี่สอง หกสี่สองอ่ะงวดนี้ก็เลขสอง ครับก็มาที่ นะครับ หลัก หน่วยบนนะถูกเป็นงวดที่สามตามสูตร ครับ งวดที่สามนะครับเอามาต่อกันงวดที่สี่นะฮะสูตรสาม เด่นบนเดินดีหกสิบงวด ขึ้นนะครับได้เลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งผลออกศูนย์หนึ่งสองเอาวันนี้มาสองตัวอีกครับมาเลขศูนย์ ฮะกับเลขหนึ่ง ครับก็เข้าที่ คู่ชุดศูนย์หนึ่งฮะหลักสิบกับหลักร้อยบนนะสำหรับงวดนี้ ครับ สามตัวมาหนึ่งตัวนะฮะสมาชิกนะ <coughs> มาได้ทุกหลักนะครับ เอางวดที่ ห้านะสูตรสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นบนได้แปดเก้าศูนย์แปดแปดเก้าศูนย์นะฮะ แปดเก้าศูนย์ก็ อ่ะมาที่เลขเก้างวดนี้ ฮะที่หลักสิบบน ครับ ก็ถูกเป็นงวดที่ นะครับถูกงวดที่ห้าตามสูตรนะครับ ถูกเป็นงวดที่ห้าตามสูตร เอามาต่อกันงวดที่หกนะฮะงวดที่หกนะฮะสูตร สามตัวมาหนึ่งตัวได้หกเจ็ดแปดนะครับพอดอกแปดศูนย์เจ็ดอ้าวงวดนี้มาสองตัวอีกฮะมาเลขเจ็ดกับเลขแปด มาดีจริงๆเลยสองตัวมาหนึ่งตัวนี้เอ้ยสามตัวมามาสองตัว ฮะ นี่งวดนี้ก็มาทั้งสองตัวเลย เลขแปดที่หลักร้อยนะฮะเลขเจ็ดที่หลักหน่วย ถูกเป็นงวดที่ นะครับถูกงวดที่หกนะครับ ผมย้อนให้ดูแค่แปดงวดนะสมาชิกนะย้อนให้ดูแค่แปดงวดจริงๆแล้วก็หกสิบงวดขึ้นเลยสำหรับ ก็หลายปีนะฮะจะกี่ปีแล้วไม่รู้ลองไปย้อนดู <laughs> หกสิบงวดนี่ปีหนึ่งมันมีกี่งวดหวยออกนะฮะ อ่านี่มันหกสิบกว่างวดอะนะ อ่ะ งวดที่ เจ็ดนะฮะสูตรได้สี่ห้าหกนะพอออกสี่หนึ่งเจ็ดนะฮะอ่ะงวดนี้ก็มาที่ เลขเลขสี่นะฮะที่หลักร้อยบน ถูกเป็นงวดที่เจ็ด ถูกงวดที่เจ็ดตามสูตรนะครับ ตกเป็นงวดที่เจ็ดตามสูตร เอามาต่อกันงวดที่แปดนะครับงวดที่แปดงวดที่ผ่านมาสูตรได้แปดเก้าศูนย์นะครับผลออกสี่ศูนย์ห้า เอางวดนี้ละ เลขศูนย์ ก็มา ที่หลักสิบบนถูกงวดที่แปด นะครับงวดที่แปด อ้าวงวดที่ถึงนี้นะสมาชิกนะเอาได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันนะครับสมาชิกนะ <coughs> นี่ครับวิธีทำ นะครับสมาชิกนะ มันบวกกันเยอะ ผมบวกในเครื่องคิดเลขแล้วมันได้เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนะสมาชิกนะได้เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดมันบวกกันเยอะผมผมกลัวผมไล่ผิดนะสมาชิกนะถ้าผมถ้าผมไล่ไล่ผิดก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกด้วย ถ้าพูดผิดอะพูดผิดไม่ใช่ไล่ไล่ไม่ถูกผมไล่มาแล้วหลายรอบมันลงท้ายด้วยหกเจ็ดแปดเฮ้ยห้าหกเจ็ดนะวันนี้นะเอาวิธีทำเนี่ย นำหลักแสนเนี่ยมาบวกกันเจ็ดครั้ง ฮะหลักแสนเนี่ยบวกกันเจ็ดครั้งแล้วก็มาบวกหลักหมื่นอีกหนึ่งครั้งมาบวกหลักร้อยหนึ่งครั้งมาบวกหลักสิบบนหนึ่งครั้งมาบวกหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบล่างอีกสองครั้งมาบวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อย หลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสามครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลขสองคงที่นะครับอ่ะบวกกันดูนะสมาชิกนะหกบวกหกได้สอง สองบวกหก ฮะได้แปดฮะแปดบวกหกได้สี่ สี่บวกหกได้ศูนย์ ศูนย์บวกหก ก็ได้หกหกบวกหก ก็ลงท้ายเลขสองสองบวกสองก็ได้สี่สี่บวกสี่ก็ได้แปดแปดบวกศูนย์ก็ได้แปดแปดบวกห้า ก็ได้สาม สามบวกห้าก็ได้แปดฮะแปดบวกห้าก็ได้สาม ฮะ แปดบวกห้าก็ได้สาม ฮะ สามมาบวกเก้า แปดบวกห้า แปดบวกห้าเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แปดบวกห้า ก็ได้สาม ฮะสามบวกสามได้หกฮะ หกมาบวกเก้า หกมาบวกเก้าได้ห้าฮะห้ามาบวกเก้า ฮะห้ามาบวกเก้าได้สี่สี่บวกเก้าได้สามสามมาบวก เก้าได้สองสองมาบวกศูนย์ ก็ได้สองสองมาบวกหนึ่งก็ได้สามสามมาบวกเลขสองคงที่นะก็จะลงท้ายด้วยเลขห้าห้าบวกเพิ่มเป็นหนึ่งก็ได้เลขหกหกบวกเพิ่มเป็นหนึ่งก็ได้เลขเจ็ดงวดนี้ได้เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนะสมาชิกนะ อาสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลย นะครับสูตรอาจจะบวกกันยาวหน่อยนะฮะสมาชิกแคปสูตรแล้วลองไปย้อนดูนะครับแล้วก็ สมาชิกนะถ้ามีเวลาลองย้อนขึ้นไปดูว่าจะเข้าหกสิบงวดขึ้นเหมือนที่ผม ได้กล่าวอ้างไว้หรือเปล่าหรือมั่ว มั่วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะก็ลองย้อนขึ้นไปดูนะครับผมแจกสูตรไปเรียบร้อย งวดนี้ผมก็หวังว่าคงจะมาเพราะว่าผมใช้จริงด้วย คือจริงๆสูตรห้าหกเจ็ดเนี่ยงวดนี้สูตรนี้ลงให้เป็นงวดแรกนะแต่ ทำไมผมถึงพูดว่าผมใช้จริงนะครับงวดนี้ได้ห้าหกเจ็ดเด้อสมาชิกนะ ห้าหกเจ็ด อ้าวแอดลงจริงจะมาใช้จริงเลยเหรอ ครับไม่รอดูสักงวด ผมผมทำดูไว้ค่าหกงวดแล้ว นะครับสำหรับสูตรนี้แต่ผมไม่ได้ใช้จริง ผมไม่ได้เอาสูตรนี้มาใช้จริงนะฮะสมาชิกนะ ที่ผมใช้จริงๆนะอ้าวงวดนี้ลง ให้งวดจำที่หนึ่งทับแปดทับหกห้านะฮะลงให้เป็นงวดแรกที่ผมใช้จริงๆนี่ฮะสูตรนี้ เป็นสูตรของผมนะ เนี่ยทางเดินเลขนี่ไงฮะ เนี่ยที่ผมบอกอะ ทางเดินเลขนี่ที่ผมใช้จริงๆนะถึงทางเดินเลขนี่ก็เดินเข้ามากี่งวดล่ะสี่สิบงวดหลุดสองงวดอันนี้ก็สามตัวมาหนึ่งตัว ที่สลับกันมาห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดอ่ะอันนี้มันเป็นบินที่สี่แล้วบินที่สามอ่ะ หมดนะอันนี้ผมมาเขียนขึ้นใหม่เป็นบินที่สี่ มันได้ห้าหกเจ็ดแล้วมันมาชนกันกับห้าหกเจ็ดกับตัวนี้ด้วยอ่านสมาชิกและสมาชิกคิดว่ายังไงผมก็ต้องใช้จริงอยู่แล้ว เพราะมันมาชนกันผมเน้นไปที่ห้ากับหกเอาแต่มันชนกันสามตัวนี่แหละแต่ผมก็เน้นเหมือนกัน เน้นเพราะตอนนี้ผมเน้นไปที่หกกับเจ็ดอันนี้ก็เน้นไปที่หกกับเจ็ดชนกันทั้ง นะสมาชิกนะ นะครับพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวมาสรุปกันเลยนะฮะสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ นะครับใครที่ชอบห้าหกเจ็ดนะครับ จองไว้ก่อนเลยผมวางไว้ที่สิบหน่วยบนห้าหกเจ็ดนะครับ เลขมันก็จะเหมือน จับผมลองจับ คู่ชุดจับอะไรไว้แล้ว มันจะเหมือนเลขเก่าๆที่ผมทำมาแล้วสามงวดที่เข้า นะฮะ มันก็จะมีเลขห้าเลขหกแล้วก็เลขมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนะฮะมันจะวนเวียนอยู่แต่เลขเก่าๆเพราะมันจะเอาเลขเก่าๆมาออก <laughs> นะครับแต่สูตรมันได้แบบนั้นจริงๆนะ นะครับสมาชิกนะอ้าวคอยดูกันพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวผมก็จะมาสรุปสามตัวบนสองตัวบนให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไป นะอย่าลืมนะฮะ ผมเน้นเลยห้าหกเจ็ดมาแน่ๆนะฮะ ตัวหนึ่งนะครับเน้นไปที่สิบหน่วยบนนะฮะไม่รู้จะมาตัวไหนแต่ผมเน้นไปที่หกกับเจ็ดนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ <coughs> ขอบคุณครับ